โอ้เขาตีบาดเดียว
Tôi lại được không?
Thế là lại
Xin tàu cho nó.
suy thằng gì chứ chú
Cho nên cám lo nè, tôi phải chua.
chị
Tôi phải chua cám lo xung có tả li.
chị
Cá sơn gì nhiều sai cám lo.
สบายดีตอนเช้าทุกคน ตอนเช้ามื้อนี้ก็ กลับไปออกล่าตามเช่นเคย ไปเบิ่งกระรอกเนาะ ที่บ้านนี้เรา ยิงนั้นทุกคน วันนี้ก็มีหลายตัวอยู่ แต่ตอนเช้านี่จะ บ่บ่มั่นใจว่ามันจะเข้ามาหรือบ่เนาะ ก็ไปติดตามรับชมกันเลย นำกันทุกคนเลย โอ้เขาเตียดาบเกี่ยว บังใหญ่ๆ อ๋อ เขาเตียดาบเกี่ยว ได้จีต้องรีบไป ให้ตา เดี๋ยวนี้ก็หงแจ้งมาแล้วทุกคนเลย ก็ลงนั่งไปบนนึงแล้วว่าตัวคงสิมาบ่เนาะ ก็บ่มั่นใจปานใดเนาะว่ามันจะมาหรือบ่เนาะ ไปติดตาม ผลงานตอนเช้าของเราเนาะ ได้เพียงซ้ำนี้เรา ได้เล่นสามตัวหรือก็นกแดงๆนี่ตัวเนาะ นี่มันจะแม่นผลงานของ ลูกแม็ก ของ ทีมงานเรา เขามันได้แต่สามตัวสี่ตัวนี่ ตอนเช้านี่ก็ มาไกลนี่ก็ถือว่าประมาณแล้วนะเขานะ เพราะว่ามาไกลพอดอก ถือว่าประมาณแล้วฮะ บ่เป็นหยังได้ซ้ำนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็มาแต่งข้าวเช้ากินทุกคน
Thế chỉ có gì hả chứ?
แล้วสิไปหาก็มากเนาะ
Lắm
ตอนเช้านี่เฮาก็บ่มาทุกคนเลย กินข้าวแล้วจึงค่อยออกไปเนาะ
mình tụi các cô các cô đi trâu bé tua tâm lắm lo thằng ta có gì cho na hả <laughs> Chỉ tao lia của chị bảo nó lia này mà có tiền lia ya lo này của rồi tôi nó chả cháu ha.
มันเลยจะยอม tôi nó ngay rồi tàu lên lên máu là máu à.
Tôi thì nó chỉ lấy nó gì nó ra.
ทีนี้ก็ทำห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คืนนี้ก็เป็นคืนที่สองแล้ว เขาก็มาดัดแปลงห้างนี้ เพราะว่า วานนี้เรามาฮอดเนาะเราบ่ดัดแปลงนั้น บ่อนยิงนี่มันจะบ่ค่อย สะดวกปานใดเนาะมื้อนี้เราก็มาดัดแปลงคืนห้างตัวนี้ทุกคน เดี๋ยวนี้ก็ค่ำๆมาแล้ว ตัวหอก คืนนี้ก็มาหลายตัวอยู่ บ่ค่อยได้ยิง มันจะขึ้นมากัด ได้มากมายแล้วมันก็ลง ลงมาเนาะ ตอนมันลงมามันก็ลงไวตอนขึ้นก็ขึ้นไวเนาะ ก็บ่ค่อยได้ยิงเนาะได้ ยิงไป ห้าบาทหกบาททุกคนเนี่ย ตัวหนึ่งนั้นยิงไปสองบาทเนาะตัวหนึ่งนั้น เขาก็ นั่งไปบดหนึ่งเนาะค่ำคนนี้เราจึงลงไปเก็บว่ามันสิพอได้จักตัวทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วเนาะเราก็ นั่งเบิดหนึ่งเด้ออีกประมาณสิบนาทีก็ค่ำแล้วเนาะ ก็เป็นใต้ไฟสายแล้ว เราจึงค่อยลงไปเก็บทุกคน โอ้ติดตัวจุทะลุเนาะฮะ อืม เป็นตัวที่สี่เนาะ ยังอีกอีกตัวหนึ่ง โอ้เปียกหมดเลย ตกใส่ห้อยน้ำน้อยเลย เปียกหมดเลย โอ้เสียไปตัวนึงนี่บ่ได้ตัวนั้นยิงสองบ้านเลย ถึงหมดเนาะแต่ว่ามันตกยังไปส่องบ่เห็นตัวนั้น ได้แต่ เสียตัวนึง ไปกินข้าวก่อนทุกคน เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วจึงค่อยออกไป รอกันเนาะ
โอ้จะจิตโลกหัวตัว
ทีมงานนั้นเพิ่นก็ได้ยินเสียงตัวนกคอ ขึ้นขอนนอนเลยเนาะเขาก็ กินข้าวก็
เราเจอตัวนั้น
ลองไป ใต้ไฟสายเบิ่งว่ามันพอนอน
เดี๋ยวจะติดต่อแม่
สิพอเห็นบ่ ข้าวเหนียวเนาะบัดนี้ กินกับตัว ตัวกบห้อยกบธรรมชาติ ฟ้าออกไปการเนาะฟ้าออกไปการบ่ได้ต้ม บ่ได้แกง จี้ตัวหอกเด้อ ว่าเนาะเขาแต่งตัวห้องนี่มันจะนานเนาะ จะดึกเด้กินเขาต้มเขาแน่นึงกับ
ใช่เขา
แกงกบเนาะ
นี่
กินเขาแล้วแล้วเนาะก็ ออกไป การ ก็ได้ยินเสียงตัวนกคอ ขึ้นขอนนอนนั่น มีสองฝูงเนาะ มีสองฝูงมีสี่ตัว เขาก็ ติดตามไปการนำกัน ว่าสิพอเห็นหรือบ่ทุกคน แถวนี้ก็ มันก็จะดึงเนาะแถวนี้มันบ่แจ้ง ไปเป็นจังไดก็ติดตามไปนำกันเด้อทุกคนเลย ได้ตัวน้องเลย ตัวไก่ขวดเนี่ยเอาจะใส่เด็ก กองยิงกลางคืนเนาะทุกคน เดี๋ยวก็คอยการไปว่าสิพอไม่อีกบ่เนาะ ไปติดตาม ไปนำกันบนหนึ่งกันทุกคน
ดู ดู ดูกันรอใช่จ้ะ
ดูจอนี่ก็ก็ยังไง ตัวตรงนี้จะตรงจะก็ที่ก็ต้องคือ
我这个多少啊？
ตัวละ
来的什么？这多。
这种招很好。
嗯，我不做什么啊？这这边这边，这个这这这不来啊！嗯，他这个高级是不多多哈，搞不得就是不多多哈。ที่บ้านเราขันใหญ่แล้วเนี่ย
Ừ. Ừ, cho tên đọc cái rồi thế. Đọc cái rồi.
ไม่พอ นี่ออโต้เนาะ
Ừ. Ngờ, on này nó on này lâu hơn à. Ừ. Vô ha. Rồi on này lâu xưa à. Ừ, lôi giả, ở thuê chứ lôi giả cho plong tay giả này, on này lâu hơn à. Rồi tôi bao. ยังอีกหูนึง ยังอีกหูนึง สองตัว ไปติดตามไปน้ำกัน ว่าสิพอเห็นหรือบ่ทุกคน
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเลย ก็tới lôi giả ha, có tới lôi giả tại hồ sơ chỉ tại à. Ừ, à, chỉ tại à.
เดี๋ยวก็ผมไม่ยอมเลย
Tao mê rồi ạ.
อืม Ta sao ta
Thì ạ.
Ừ. Tròn như tôi liếc rồi khăn láไปทงสีตัวตัวชีตัว มันมันด้วยโอเค แล้วก็ลิงลมตัวนึง
thì cái là cái gì là cái gì
ไก่ขวดตัวนึง
không có tôi钱的，他他他他不钱的。
ไปติดตามไปนำกัน ไปที่บนบนนอนเนาะเดี๋ยวนี้ ไปหาบนนอนเด้อ เดี๋ยวนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วทุกคน สิบสองโมงไปแล้วเดี๋ยวนี้
Mà
จ้า
thì cái áo này khu cái câu khu cái đó
Ra rồi coi.
อืม
nếu mà cơ thì cứ cho rồi nếu mình lấy cả lại nha.
ตัวเล่ามาเลี้ยหรือตัวร่าตัวน้องมาทะเลเรา
Ừ, tụi nó tụi nó nhiều trời ha.
โป้ โป้หรือเชิญชวนเรา
Tụi nó bỏ tụi nó cho mình nhỏ
对这个牛。
tụi nó tụi bỏ tụi nó cho mình nhỏ chỉ tụi mình nhỏ
那中国人了，么呢？然后这中国人。
xí tao ha. Ừ, nó chỉ có đi nó sớm mà bỏ <laughs> thằng thập là gì.
นี่ก็คือผลงานที่เรามาสรุปในคืนนี้ทุกคน
Ừ. Ôi da, nó nhỏ ba nó chỉ cho tiền á.
ถือว่า มาอยู่เนาะ โอเค
เสียเสียของได้จะลบเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ก็ดึกเลยพี่น้อง เขาก็นอนก็เนาะ หนึ่งโมงไปแล้วทุกคนเนี่ยก็นอนก่อนมื้อหน้าคือ ค่อยออกเมื่อแต่เช้าเด้อมื้อหน้านะ บางทีอาจจะบ่กินข้าวเช้าเลยเนาะก็ มันนอนก่อน พักผ่อนก่อนทุกคนเนี่ย